โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่องซีไนนเอ็กซ์ดีครับผม จากที่ห่างหายกันมานานวันนี้พี่จะมาทำคลิปทดสอบสังคมครับ ระหว่างแต่งตัวจนกับแต่งตัวรวย โดยที่พี่จะชวนสาวไปนอน คุยอะไร จะชวนสาวไปห้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สาวๆจะไปกับพี่หรือเปล่าเวลาพี่แต่งตัวจน ตามมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่จะแต่งตัวเป็นคนจนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแกล้งโดยการเป็นคนจนก่อน แล้วก็ไปชวนให้ไปห้อง เดี๋ยวดูว่าเขาจะไปหรือไม่เดี๋ยวพี่แต่งตัวก่อน โอเค นี่พี่ก็ตั้งเซตไว้นะครับ เป็นเซตคนจน ไปเดี๋ยวเราไปหาสาวกันดีกว่า ไปครัวแล้วก็ เอ้ย ไปเวลวิท <laughs> ไปครัวเฉย มีสาวๆไหมจ๊ะ นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า <coughs> เธอ ไง เราแต่งตัวจนจัด เดี๋ยวดูดิเขาจะไปกับเราไหม เธออะไรหรอ เธอชื่ออะไรอะถามชื่อกันถามชื่อกันโอ้ยน้องชื่อเกตชื่อเกต ถามกันมีแฟนยัง มีแฟนยังครับ เดี๋ยวดูกันนี้เราปิดประวัติดียังวะเนี่ย เออปิดดีแหละโคตรไกลเลย ยังค่ะ ไปเที่ยวห้องเราไหม ไปเที่ยวห้องอะไรวะนี่ใครเนี่ย นายจันนะ โอ้โหนึกว่าจันโอชาไอ้บ้าเลย ไปก็ได้ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยจีบแผนสำเร็จว่ะ เฮ้ยแผนจีบสำเร็จว่ะ โอเค เราก็ต้องแอดเพื่อนก่อน ก่อนจะไป ตามมาตามมานะ เฮ้ยเราได้สาวไปห้องแล้ววันหนึ่งคน ภารกิจเราจะสำเร็จไหมเนี่ยไปดูซิ ไปไปไป เขาจะตามเรามาเปล่าวะ เยสแต่งตัวโคตรจนห้องโคตรหรู เยสน้องสาวมาแล้วว่ะ ได้แล้ววันหนึ่งคน แต่งตัวจนก็โก้เหมือนกันนะเนี่ย สาวๆก็มากันนะเนี่ย โหหน้าต่างใส่รอจัด ดูดูแต่งสนุก โอเค ได้หนึ่งคนแล้ว เราไปหาคนต่อไปกันดีกว่า ว่าเราจะนกหรือไม่ ตามมาดูกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สปากันแล้วนะครับ โอ้โห สปานี่สาวๆเต็มเลยว่ะ เอาคนไหนดีนะ ส่องกันส่องกัน หุ้ย คนนี้ดีกว่า ถ้าเราคนนี้ดี ว่าคนนี้ก็ดี หุ้ย คนนี้ดีกว่า นี่ คนนี้ คนนี้ นี่ เธอ เฮ้ย เธอ จีบจีบจีบ พาไปห้องเร็ว เอ้า หนี หายไหน อ๋อ อีแมงแอบวะ ใช่ปะวะ คนนี้ปะวะ ไอ้คนนี้ก็ได้ คนนั้นแม่งเมิน หรือว่าหายไปแล้ววะ มองไม่ทัน คนนี้ก็ได้ นี่นี่ชาเย็น นี่คนนี้ดีกว่า หมอกหมอกหมอก เธอ ชุดแดง ชุดแดง หมวกกระแดง แดงตัวแล้วเนี่ย เอาไม่โดน <laughs> เอาให้สองคนเลยเว้ย ชื่ออะไรหรอ ทำชื่อกัน ชื่ออะไรหรอ เดี๋ยวครบสองดีไหมเนี่ย ผมรอคบกันนะเอาไอ้ห่าแย่งกูอีกแหมคนนี้ก็มาจีบก่อนนะเนี่ย ชื่อบีค่ะเฮ้ยชื่อบีป่ะชื่อบีมีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ เราก็สวยโอ้ สวยก็ไปโน่นเลยไปหาไอ้คนหล่อนี่ไป ข้าจะคุยกันสองคนแหม ยังค่ะเฮ้ยยังวะเฮ้ย เฮ้ยเสร็จโจ ไปเที่ยวห้องเราไหม เย้เชิญไปห้องว่ะเชิญไปห้องว่ะ ดูหน้าตาหล่อๆของพี่ดิ สาวๆน่าจะไปแหละ เพราะพี่มันหล่อเกินก็ได้นะเฮ้ยพี่มันหล่อว่ะ โอ้โหเกินว่ะ ขอ add เพื่อนนะครับขอ add นะ เฮ้ยได้สาวสองคนแล้วว่ะโอ้โห ตัวไก่ก็โก้เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ธรรมดา เขาจะรู้ว่าเราแบบ รวยไง ดูก็รู้ดูหน้าก็รู้ ตามมาครับตามมานะครับ พูดเพอจัดพูดเพอจัดกู เอิมเฮิม what the fuck คืออะไรวะเอิมเฮิม ไป นี่รออยู่นะครับ มาแล้วแม่สาวชุดแดง ก็คนมันหล่อครับ มันดึงดูดอะมันดึงดูดสาว เขาก็เลยมาเฮ้ยได้สองคนแล้วว่ะเฮ้ย แต่งตัวจนก็โก้นะ แสดงว่าคนนี้แบบ ไม่ได้ดูที่ชุดว่ะคนนี้ดูที่ใจหรือเปล่าวะ ใจอะไรล่ะบ้าเอ้ยไปหาตัวไปดีกว่าไปหาสาวแบบสวยๆเลเวลจะเยอะ เขาจะมาหรือเปล่า จากที่เราแต่งตัว จนจีบสาวนะครับ ก็ได้สาวมาสองคนครับ ก็ไม่ได้โดนใครเมินนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะแต่งตัวรวยมั่งแล้วไปจีบดูสิ จะมีสาวมาที่ห้องพี่ไหมแต่ดูทรงก็มีอยู่แล้วครับ ดูชุดดิโอ้โหรวยเกินไปไปไปจะไปหาสาวๆดีกว่า ตามมาดูกันเลย นี่พี่เจอแล้วเจอสาวแล้ว สองคนยืนอยู่เนี่ยอยู่กับแฟนนะวะแต่ไม่เป็นไร เราหน้าด้านพอเราจะเข้าไปลุยเราจะไปถามไปตามมา คนไหนดีนะคนไหนดีนะโอ้คนนี้ดีกว่าดีครับเอ้ยไอ้บังมาขอกี้3ชิ้นแม่งดูหน้าไอ้บังเลย ไอ้คนนี้มองไอ้คนนี้มองเราไว้อ่านแต่พิมพ์ไม่ออกไม่เป็นอะไรวะเฮ้ยโดนเมินอ่ะเธอ ว่าเอ้ยว่าแล้วว่ะว่าแล้วว่ะชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอ เฮ้ยใครมาหาอลิซันดรา อย่าเมินคอยนะ มิว เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะชื่อมิวว่ะ มิวโสดไหม เฮ้ยใครมาก่อนข้าเฮ้ยอย่าล็อกตัวกู กูจะจีบสาว เอา มิวเดินหนีเลย เอา เงียบ เฮ้ยเอาวะ งงอะไรวะพอตัว โสดพอตัวเหรอ คุยงงๆว่ะ สุดหล่อจีบได้ไหมจีบได้ไหม จีบได้ไหมครับจีบได้ไหม เฮ้ย ไอ้แม่งอึ้งว่ะแหมพูดถึงจีบได้ไหมอึ้งอึ้ง อ้าว อ้าว อะไรวะ เขารู้ว่าเราเป็นใครไม่รู้หรอก F4 ไอ้ที่แม่งรู้โอ้โหจบแล้วแม่งรู้ว่าเราเป็นใคร โอ้ ไปแล้วหาคนอื่นดีกว่า คนนี้แม่งรู้จักเราอะ ไปดีฟอ เฮ้ยโอ้อีเตี้ยอีเตี้ยอีเตี้ยเจอข้าสูง ยืนยิ้มเฮ้ยอย่าว่าตอบว่าถามชื่อกันครับก่อนแรกต้องถามชื่อก่อนชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอเนเน่โอ้โหชื่อเนเน่เนเน่มีแฟนยังครับฮือฮืออ้าวอะไรวะฮือฮือนี่ไม่มีแน่เลยกูว่า ไม่น่าจะมีหรอก ไม่มีแน่เลยอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยใช่เฮ้ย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 ไม่มีแฟนว่ะจีบได้เปล่าจีบได้เปล่าไม่รู้สิไปห้องเราไหมเฮ้ยเราต้องชวนสาวไปห้องเดี๋ยวมาจะจีบไปบ้าเอ้ยได้ปะวะเขาจะไปกับเราปะวะไปแล้วอ้าว what the fuck อ้าวเขาหนีเราเฉยเลยว่าแต่งตัว รวยไม่ได้เรื่องเลยเอามาขอกี้กูอีกไอ้บ้าเอ้ย จะพาไปห้องซะหน่อยจบแล้ว แต่งตัวจนไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยแต่งตัวรวยไม่ได้เรื่องเลยโอ้ไม่ไหวเลยไปแล้วโหเขาไปแล้ววะรับเพื่อนไว้โอ้ไปหาเดินดีกว่า มาอีกคนต้องได้วะ Confusion ต้องมีสาวแหละเฮ้ย เนี่ยแหละ ยืนเต้นอยู่ด้วยกินป๊อปคอร์นอยู่ด้วยเอง เอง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 เฮ้ยมาจะเต้นตอบหน่อยสิ <laughs> เฮ้ยอะไรวะอยู่ปะวะเนี่ย มีอะไรคะมีแฟนยัง <laughs> มีอะไรคะมีแฟนยังถามดื้อๆเลยกูให้ตายเถอะไม่ถามเลยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยชื่ออะไรถามเลยมีแฟนยังจบนะ no เฮ้ยอย่าว่า no ว่ะเฮ้ยจีบได้ไหมจีบได้ไหมต้องได้ละอย่างนี้ แต่งตัวรวยขนาดเนี้ยดูโซมเข้าไปว่ารวยขนาดไหนชุดนี่ทอง ชุดสูทแล้วเนี่ยดูมิดดาบโก้เกิน เฮ้ยเฮ้ยได้ครับได้ครับเอาว่าเอาว่าเอาว่าวันนี้มาว่ะไปห้องเรากันไปห้องเราไหมดีกว่าไปห้องเราไหมต้องไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยใครมาว่าตดหอม เฮ้ยชื่อต้นหอม กินต้มอึ่งบอ what the fuck กินต้มอึ่งอะไรแถวนี้วะกูไม่กินไม่กิน ตามเรามันนะเฮ้ยเขาไปว่ะเอาวะได้ผลว่ะได้หนึ่งคนว่ะตามเรามันนะ ครับ มามามา เฮ้ยโหได้สามหนึ่งคนน่ะ เกินเฮ้ยปกติต้องได้10คนนะเนี่ยจีบ10คนได้10คนนะเนี่ย โอ้โห นกได้ไงไปหนึ่งคนไม่ไหวเลยรอรอรอ เลี้ยงแมวรอแง่ภารกิจผ่านไปหนึ่งคนคนมันหล่อครับให้ทำไง โอเคพอแค่นี้ก่อนจีบสาวก็แต่งตัวจนก็ได้มา2คนนะครับมา2คนแล้วก็แต่งตัวรวยได้แค่คนเดียวคือคนนี้ครับน้องเอสอายุ12โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย